วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน AI หรือปัญญาประดิษฐ์ เป็นการจำลองความสามารถในการคิดเชิงปัญญาทางมนุษย์ ให้กับเครื่องจักร ด้วยการใช้ข้อมูลและวิธีการเรียนรู้ เครื่องจักรสามารถทำงานเหมือนมนุษย์ได้ ในปัจจุบัน AI มีบทบาทสำคัญในหลากหลายด้าน เช่น การแพทย์
เศรษฐกิจ
การศึกษา และการเชื่อมโยงระบบอินเทอร์เน็ตของสิ่งของ หรือ IoT ด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล และทำนายการกระทำของมนุษย์ รัฐบาลและภาคธุรกิจกำลังใช้ AI เพื่อช่วยเพิ่มผลผลิต ลดค่าใช้จ่าย และปรับปรุงการบริการที่ดีขึ้นต่อประชาชน แรงบันดาลใจที่มาจาก AI คือ การที่เราสามารถใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน และเพิ่มประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน คุณคิดว่า AI จะสามารถช่วยเราแก้ไขปัญหาในอนาคตได้ดีแค่ไหน คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นของคุณได้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ